โอ้วันนี้ ผ่านมาเห็นคนเยอะแยะเลย คนเยอะแยะเลยมาทำอะไรกันไม่รู้เนี่ย
กำลังเห็นคนบ้านสบลืนเก็บถั่วเดี๋ยวเขาจะได้รู้
ถั่วค่ะเก็บถั่วถั่วพุ่ม
<laughs> เก็บถั่วเป็นถั่วอะไรนะ
ถั่วพุ่มค่ะ
ถั่วพุ่มถั่วพุ่มโอ้ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มวันนี้มามากันมากันหลายคนนะครับ
ถั่วไร้ญาติ จ้ามาสิบ สิบคนเท่าไหร่
เดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่
สองสี่
หก
ห้าหก
หกแปดสิบสิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สองสิบสาม
สอง
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสอง
สามคน
สิบสามคน
จ้า
จ้า
สิบสามคนมาเยอะเลยเนาะมาจากบ้านสบลืน
จ้า
สบลืนอำเภอ
อำเภอวังเหนือ
อำอำเภอวังเหนือค่ะ
อำเภอวังเหนือตำบลร่องเคาะอำเภอวังเหนืออ๋อ
จ้า
ที่วัดสบลืนก็มีมีพระธาตุมีอะไรสวยๆข้างบนนู้นเนาะ
จ้า
จุดชมวิวข้างบนนู้นสวยๆแต่วันนี้มาที่บ้านแป้นโป่งชัยมาเก็บถั่ว แล้วถั่วที่เก็บครั้งหนึ่ง หมดเลยไหมหรือว่ารู้ว่า
ยังไม่หมดมีสองรอบค่ะ
สองรอบเหรอ รอบแรกก็เก็บวันนี้นะรอบแรก พื้นที่เยอะเลยวันนี้เสร็จไหมฮะ
เสร็จค่ะ
วันนี้
วันนี้ต้องต้องเสร็จเนาะ
ต้องเสร็จนู่นฝั่งโน้นอีก
<laughs> อ๋อฝั่งโน้นอีกโอ
ค่ะ นี่สวย
้ มีเยอะเลยเดี๋ยวดูดูที่ถั่ว ถั่วสวยๆโอ้ฝักสวยๆครับ
นี่ สวยๆค่ะ
ครับ แล้วเราเราเก็บนี้ไปส่งยังไงฮะ ให้ ร้านค้าพ่อค้า
เจ้าของเขาก็ส่งบริษัท
เขาส่งบริษัทอ๋อบริษัทก็ไปทำอะไรมีถั่วหนุ่มมั้ยเนี่ย
จ้าส่งนอก ไปบริษัทส่งนอก
ถั่วหนุ่มนะไม่ใช่ถั่วแก่ใช่ไหม
จ้า
ถั่วหนุ่มกินยังไงล่ะ แล้วเรากินยังไง
เอาผักเอา
เอาไปผัดไปทำ
นึ่ง
อ๋อทำกับข้าวทำจิ้มกับน้ำพริกกับอะไรนี่ได้เนาะ
ได้ทำได้
อืม
ถ้าเอาไปเมืองนอกเขาก็คงใส่กระป๋องอ่ะ
อ๋อเป็นอ๋อเป็นเป็นอาหารไป ใส่ใส่
โยมขอหวยด้วยค่ะ
<laughs> ก็ใส่ใส่กระป๋องขาย <laughs> ใส่เป็นแพ็คเนาะ
จ้ะเหมือนลำไยอะไรพวกนี้
เออ เออเหมือนกับเหมือนเหมือนน้ำยากระป๋องเดี๋ยวดูที่เก็บแล้วดิโอ้อยู่ในนี้เยอะแยะเลย เอ้ไม่เคย
อาตมาตลกตลกไปค่ะ
จะขาเครียดขาเครียดเนาะทำงานไปด้วยทำงานไปด้วยคุยม่วนๆไปด้วย ไหนๆนะก็ดูในกระไดน้ำคุนะ โอ้ นี่ไงนี่ไง เยอะแยะเลยอ๋อ
แบ๊ไปออกให้ก่อนนะแบ๊
อืมครับ <laughs> ไม่เห็นหน้าเห็นตาเนาะจะได้ออกกล้องงามๆนี่
เอา
กล้องงามๆนี่
เอา
นะ
สู้
กล้องงามๆ <laughs> กล้องงามๆเนี่ยกล้องงามๆฮะ
จ้าไปออก
อ่า ครับออก
สู้นะคะสู้นะคะ
<laughs> สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ อ่า
หลวงพ่ออยู่วัดที่ไหนคะ
อยู่วัดโป่งชัยเนี่ยวัดโป่งชัยเนี่ยคือข้างในนี้แหละอยู่ข้างในนี้เนาะ
อ๋อวัดปูนชัยอ๋ออยู่ใน
อยู่วัดโป่งชัยใกล้ๆนี่เอง
จ้า
ห่างกันนี่เท่าไหร่ห้าร้อยเมตรเนี่ย <laughs> คราวนี้ทุ่งนาทุ่งนา
เห็นพูดภาษาคำเมืองมาจากที่ไหนคะเนี่ย
อ่าอู้กับเมืองไม่ได้เป็นคนนครปฐม
อ๋อ
จากนครปฐมหลงมาอยู่ที่นี่ <laughs> แต่ไปแล้วร่องเคาะเคยไปแล้วไปเที่ยวบนนู้นนะตั้งแต่เมื่อก่อนนู้น
ลืมก็เคยเคยไปแล้วใช่ไหมคะเจ้าคะ
เออสบลืนไปแล้วไปแล้ว ขึ้นไปนู้นสองครั้งแล้วไปข้างบนนู้นนะบนที่ชมพระธาตุจะชม พระยืนข้างบนนู้นชมวิวข้างบนนู้นขึ้นไป ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นใครพระพระอาจารย์มีตายไปแล้วเนาะ
เจ้าค่ะ
มหาบุญมีใช่ไหมก่อนชื่อมหาบุญมีตายไปแล้ว มหาบุญมีศึกแล้ว ศึกไปแล้วก็มาเป็นอะไรผู้ใหญ่บ้านเป็นอะไรนะผู้นำหมู่บ้าน แล้วก็ตายแล้วเนาะ
ยังไม่ทันมีลูกเลย
<laughs> เอาละอันนี้ก็ได้ออก กล้องไปให้คนได้ดู
จ้า
ทั่วประเทศต่างประเทศก็มีต่างประเทศก็มาดูเมื่อกี้ครับต่างประเทศมี มี เอฟ ซี ที่ดูดูน้องน้องน้องแมว ในช่องนี้ด้วยดูในนี้ด้วยเนาะ ครับก็ขอ
เจ้าระเบิดออกมาท่าน เจ้าระเบิดออก
<laughs> ขอให้มีความสุขเนาะทำงานม่วนๆสนุกสนุกโชคดีมีความสุขทุกๆคนครับสาธุ สาธุเจ้า เดี๋ยวมาทางนี้อีกโอ้นี่มะพร้าวก็มีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูทางนี้อีกสอง สองสองสาว สองสาวอยู่ทางนี้ โอ้ <laughs> เก็บถั่วเก็บถั่ว อ่า มีสองสาวหนึ่งบ่าวแล้วหนึ่งบ่าวแล้วอ๋อหนึ่งบ่าว ผู้ชาย ผู้ชายไม่ค่อยมาเก็บเลยเนาะมีแต่มีแต่สาวสาว สาวสาวรวมกันแล้วอายุน่าจะหลายร้อยแล้วเนาะ <laughs> หลายร้อยปี
เขาจะเจ็บก่อนแล้วมั้ง
<laughs> ครับ มีถั่วก็มีมีมะเขือก็มีด้านนี้เป็นมะเขือ นี่ปลูกมะเขือ ข้างข้างริมๆก็ปลูกตะไคร้ เครื่องครัว <laughs> เป็นเครื่องปรุงอาหารเครื่องประกอบอาหาร ตะไคร้สมุนไพรไทย ตอนนี้เป็นผัก ผักกาดก็มี กะหล่ำก็มีนะ กะหล่ำยังไม่ออกหัวออกแล้วกำลังออกหัวแล้ว กะหล่ำกำลังจะออกหัวแล้วกะหล่ำดอก คงอีกไม่กี่วันคงจะได้เก็บได้นะ แปลงใหญ่เลยครับใหญ่เลย ตอนนี้ถ้าจะเป็นช่วงฤดูน้ำน้ำน้ำจะท่วมตรงนี้ น้ำท่วม แต่ปีนี้น้ำน้อยก็ สามารถปลูกพืชได้พืชก็จะปลูกหมุนเวียนกันไป อันนี้เป็นพืชช่วงฤดูหนาวผักนี้ฤดูหนาวไม่ต้องรดน้ำเลยครับน้ำค้างตกลงมาเกาะบนเกาะบนใบ ใบพืชนี่ ก็เป็นลงไหลลงไป เราเลี้ยงลำต้น ให้เจริญเติบโตได้ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอนำให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะขอพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ